กับพ่อกับตักก็ได้หรอกกับเท้าก็ได้ล้างเท้ายังอีกอีกครั้งอ่ะห้าครั้งห้าครั้งห้าครั้งลุงห้าครั้งสบอกครั้งเดียวถูกแล้วไว้พ่อตลกตลอดเาลุงนะอเบสมากไอเไอพูดมากไอไปอ่ะไอเบสมากไอเบสเข้าไปเลยไอเบสพูดกับพ่อยังไงไอครับ บอสฟังน้องให้พ่อให้ดอกไม้พ่อหรกมีไหม้พ่อ้อาพ่อเาพ่อมีมีตังใหพ่อเียบียจะมีตังให้พ่ออะให้ดอกไม้พ่อยังเอายังชง อายื่นให้ดูให้พ่อให้พ่ออ่ะทุกครับพ่อกับเท้าพ่อกับอันนั้นกับโอ้โหกับสวยสวยมากเลยโอ้สองไม่เป็นไรตอนนี้น้องเบสสามครัน้องพ่อเจ็ดครัวกว่าน้องพ่อกี้เอาให้พ่อให้พรให้พ่อให้พรเบสก่อนให้พร พ่อเอาค่าวพชชนนี่น้องสอนไปใช้เห็นไหมลูกแล้วก็เป็นพี่น้องในรักกันนะพ่บอสรักน้องเยอะๆ,ๆพี่บอสรันก,กนอก้องเบยเยอะๆน้องเบย์รักพี่บอสเยอะนะครับเบย์รักบอสอยู่ได้ครับพี่เรากอดกันสามคนกอดกันกอดกันสามคนนะกอดกันสามคนอังแองหมดถ่ายก้อกงเบลแล้วเนี่ย <c oughs> โอเคนะ